สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวรรณภาอาได วันนี้ผมจะมาเล่น โอราเคิล ทิงค์ แทงค์ สายซูซาโนโอะพยากรณ์ ปะทะกับ ชาโดว์ พาลาดิน สาย เฮ้เฮ้เฮ้ โคตรพ่อโคตรแม่พิสดาร อัปรีจันไร จัดมั่วที่สุดในโลก โอเค เริ่ม รอ โอ้ย อัปรี รอ ไรขยับผ่าน รอ ไรขยับ จากนั้นคอ สิบเจ็ดตี ไม่ใช่ เจ็ดพัน ได้เช็คดอจุดหนึ่ง พลังข้าง เนี่ยมึงเห็นไหม รีเวนเจอร์แม่มด มันไม่ควรอยู่ด้วยกัน สิบเจ็ดตี ปล่อย คี ก็เทิร์นรอ คอ คอ เก้าพันตี ได้เช็ค สแตนดิกเกอร์ โอ้ย มึงออกไวเกิน ดาเมจเช็ค สิบเก้าตี ปล่อย คาตาบาโซบาสเมื่อตีฮิต ดูการ์ดสองใบบน อืม หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบใต้กอง จากนั้นผ่าน จากนั้น stand and draw ใช้เป็น Buster Dark Revenger รอ Back Art เก้าพันโจมตี ป้องกัน เก้าพันโจมตี การ์ด ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ สิบห้าโจมตี แวนการ์ดทีรีเวนเจอร์ ปล่อย Stand Draw โอ้โห มึงจวดได้ฮิวสุดยอดจริงๆ และเป็นซูซาโนโอะ คอเฉยๆ เอาโซมา จัสโซจั่วบวกห้าพัน อืม ปล่อยดีไหมอ่ะ ปล่อย ได้เช็ค ฮิว ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ มึงฮิวในมือสามใบเลยฮะ ส่งพลังให้ข้าง ดาเมจเช็ค เท่าไหร่นอ สิบสี่ บวกเก้าพัน สิบเก้า สิบเก้าเหรอ การ์ด การ์ด จากนั้นผ่าน Stand and Draw โอ้โห อัปปีจริงๆ อืม ได้เป็นลูอาร์ต ทิ้งเกรดสามใน ทิ้งเกรดหนึ่งในมือสามใบ ไอ้เหี้ยสไตล์ไม่ขึ้น มือหรือใบ อ่ะ มีอยู่แหละ แต่กูจะเก็บไว้บนมือ สไตร์เป็นโวเปซ่า สกิลทำงาน คัตเตอร์บาร์หนึ่ง เชือดนี่ทิ้ง หก คอจากกอง คออะไรดี คอลินลาร์ด แล้วก็ เซคิวน่า ไว้นี่ เอามาโถมดอกเฉยๆแหละ โซบาร์ จั่วหนึ่ง จากนั้นเชือด เกรดหนึ่งในดอกกี่ใบแล้ว ขาดไปหนึ่งว่ะ งั้นต้องขอนี่มาทับ หงายจีหนึ่งใบ เชือด ไม่ดิต้องตัวสอง แถวหน้าบุญห้าบุญหนึ่งคีย์ขอกาดสองใบ หายด้วย คอโอเคครบละ ยี่สิบสี่โจมตีแวนการ์ด เจเนเรชั่นการ์ด บาวรัว คาตาบาร์จั่วหนึ่ง ดูการ์ดแบบสุของกอง เอาไว้ล่าง ชิลเพิ่มขึ้นห้าพันด้วยสกิล สี่เอ็ดสองคิโจมตีแวนการ์ด อืม การ์ดดีไหม อาร์ พี จี ป่ะ ทิ้งมือหนึ่ง ได้เช็ค ได้เช็ค รอทิกเกอร์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้เมจู อันนี้สิบสี่บวกยี่สิบเก้า Generation Guard อาม่า ชิวไม่พอว่ะ อ่ะปาปะแล้วเดี๋ยวอินเซ็ป โซชาร์จ ดูการ์ดใบบนสุด เอาไว้ล่าง แล้วก็อินเตอร์เซ็ป ผ่าน Stand Draw เธอหน้ายังไงก็สไตล์ไม่ได้นี่หว่า สกิลทำงาน โซชาร์จหนึ่ง ดูการ์ดใบบนสุด เอาไว้ล่าง จากนั้นทิ้งซูซาโนะโอะร่างแรก แล้วก็สไตร์ ชิกิชิมะ โซบะสอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ ซูซาโนะโอะ โซบะ คาตาบะ หายจี จั่วสอง จากนั้นเจเนเรชั่นเบรก ห้ามเกรดศูนย์และห้ามทีการ์ด คอมอร์นิ่งสตาร์ กับซูซาโนะโอะ สกิลของ Morning Star เตะ normal unit ไม่เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือไปเข้ากอง โซชาร์จกับหงายแดม สิบเอ็ด แวน อืม เกรดหนึ่งไม่ได้ อากาศ รีเวนเจอร์ มี พี จี ในดอกไหม ไม่มี ยี่สิบหกตี เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งมือหนึ่ง ได้เช็ค ไม่เจอทิกสักใบ สิบสอง การ์ด ผ่าน ทำดาเมจไม่ได้เลย Stand Draw Ratio ของลูอาร์ต เก็บดรอปสองใบ มีเกรดในดอกกี่ใบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าใบ มีโซหนึ่งใบ เก็บนิส กับมาฮา สไตล์ฟรี แจ็ค แร็กอบิทลูอาร์ต สไตล์สกิล รีไทร์เมนู คอ คอ คอเกรดหนึ่งต่ำกว่าได้ โอเค สกิลของ อาร์ โอ ยัสโซ บวกสามพันให้ แม็กอาร์ต สกิลของ แร็กอบิทลูอาร์ต หงายตัวเอง โซบาร์บัตเตอร์ดาร์ค คอ ไม่ติด รีเวนเจอร์ ว่ะ โอ้ดีช่วงหมดกอง ใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้น เข้าช่องการเดียนจากมือ ขอเจ้านี่ปะ ทั้งสอง คอสองใบต้องติดดีช่วยหรือได้ยิงเลีย แต่ไม่มี ตัวนี้บวกสองพันด้วยสกิลไหนตียี่สิบเอ็ด หนึ่งสองสาม ห้าหก เจ็ด เดี๋ยวนะ ไม่พอเหรอ สอง สี่ แปด แถวหน้าบวกสองหมื่น โจมตี สี่เอ็ด สี่เอ็ด Generation Card เป็น อาม่า อีกรอบ โซชาร์จ ดูการ์ดไปบนสุด เอาไว้ล่าง แล้วการ์ดเพิ่ม โจมตีแวนการ์ด โคตรแรง ปล่อย สแตน สแตนแม็กอาร์ต พลังให้แม็กอาร์ต ฮิล ฮิลได้ ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ส่งพลังให้คอดัส เซคันเช็ค ไม่มี หน่วยเตอร์เช็คดีวะ จากนั้นหนึ่ง damage check อันนี้สิบสอง สามสอง สามเจ็ด ปล่อย อันนี้เท่าไหร่เนาะ เก้าพัน สิบสอง สามสอง ทิกหนึ่งลูก สามเจ็ด ปล่อย เข้า turn รอ รอได้เกรดศูนย์สุดยอดจริงๆ skill ทำงาน soul charge หนึ่ง ดูการ์ดใบบนสุดของกอง ไว้หัวกอง ทิ้งมือสองมือเหลือหนึ่ง stride คามุซูซาโนโอะ stride skill ลงช่อง van มีมือหนึ่งใบได้จั่วสี่ จากนั้น stride skill soul blast สองจั่วหนึ่ง perfect guard ได้มาสองสุดยอด เทคนี่ยัด soul หงาย dam คอนานาเซ ก่อนหน้านั้นคออูโอกะ retire ทิ้ง ซูซันโอที่เป็น rear จะตีห้ามเกรดศูนย์ คอ คอ สิบห้าตีห้ามศูนย์ ป้องกัน เอ๊ะ ไม่เอา ไม่ป้องกัน ปล่อย ฮิวพลัง van อันนี้พอได้เช็คเสร็จจะมีสามหมื่นหนึ่งกับสองคิ เจเนเรชั่นการ์ด มีฮิวในดอกไหม ไม่มี เอามี บายฮิว แล้วก็หงายหนึ่งแดม จีการ์ด จีการ์ด อยู่ไหนเนาะตัวนี้ หงายโบนัส ขยับสองตัวไปการ์เด้นเซอร์เคิล เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าไม่เกินสองใบ อันนี้เดี๋ยววันติบัตเตอร์ขยับ กลายเป็นชิลทั้งหมด สี่หมื่น สี่หมื่นหก สองได้เข้า มามาสองได้เข้า ยังไงก็โอนอีทีอ๋อไม่ดิหนึ่งได้เข้า ได้จั่วหนึ่งโอเค ต้องการเพิ่มแล้ว เป็นหนึ่งได้เข้า อันนี้สามได้เข้า ได้เช็ค stand trigger stand ให้ผลทั้งหมดตกกับซูซานโอ second check heal ส่งพลังให้ซูซานโอฟื้นฟูหนึ่ง damage ไม่มี trig ยี่สิบเอ็ดโจมตี ห้ามศูนย์ ปล่อย จากนั้นอันนี้เท่าไหร่วะ มีมือเจ็ดใบก็ปล่อยแหละ ถือกาดดี อันนี้ยืนรูอาร์ตยืนสิบหก เอ่อสิบหกบวกเจ็ดพันยี่สิบสามอากาศสักหน่อย การ์ดปา stand ไป stand and draw ก็ draw ได้ดากุซ่า skill ทำงานของลูอาร์ตเก็บ drop เก็บบัตดาร์กใต้กอง stride ได้โดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็ ride เป็น Phantom Buster Abyss stride เชเรนเกอร์ดราก้อนหงาย จี หนึ่งใบก๊อปเทคฮาร์ดเกียร์แม็กอาร์ตคอมาฮาจากนั้นซีกเมดเลยไหมอ่ะซีกเมดเก็บ เก็บ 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 stand แม่งให้หมดเลย ลีเจียน แล้วก็ skill ของแม็กอาร์ตคอรีเวนเจอร์จากกอง สี่แดมนะอ่ะคอคีขอกาดสองใบ ไม่สามใบอันนี้ว่ะเก้าพันตีเลีย ปล่อย ตัวนี้บวกสองพันจาก skill สามห้าสี่เอ็ดตีแวน พีจี อืม ต้องทิ้ง พี จี อีกใบ ไม่ไม่เอา เดี๋ยวมันจะไม่การ์ดแล้ว เอ๊ะ ไม่เดี๋ยวกูทำคอมโบนั้นได้ ทิ้งเกรดสามจากมือ เออทิ้ง พี จี จากมือแม่งเลย แม่งไม่น่ารอด ได้เช็ค perfect guard แล้วก็ตัว return rear guard เพื่อเลือกงานการ์ด stand trigger มึงมาผิดจังหวะมากไอเวน พลังส่งให้มาหา อันนี้บายโซน จากนั้น counter blast สอง retire รีเวนเจอร์สามใบ ลุกขึ้นมา ตีสามห้าอย่างสามได้อีกรอบ ยี่สิบสามโจมตีแวนการ์ด counter blast superior call เกรดหนึ่งจากกอง จากนั้น skill ของ Dark Heart Trumpeter soul blast หนึ่ง ขอเกรดหนึ่งจากกอง โอเคกลับมาการ์ดสามใบเหมือนเดิม ยี่สิบสาม Generation Guard ตัวนี้ชิวหมื่นห้าเฉยๆ จากนั้นอ่ะสามได้ถ้าคีไม่ออกสักลูกให้มันรู้ไปสามห้าตีแวน เหลือมือสองใบการ์ดไม่ได้ นอกจากจะเปิดได้ดอ ได้เช็ค ปัตตาร์ก เดียโบ stand trigger ให้ผลทั้งหมดตกกลับมาฮา โอ้ มอเดต damage check สิบเจ็ดตีแวนปิชาร์เดอร์มัคคิวเลส มันจบแล้วอนาคิน มาหาซ้ำศพ เออเจ็ดแต้ม โอเค มีมือประมาณนี้ โอเค ก็จบไปแล้วครับกับ deck Shadow Paladin ที่พิสดารที่สุดในโลกา มีจะมีใครพิสดารกูไหมช่วยทำคลิปมาแข่งกันหน่อย เรื่องความจังไรบอกกูได้ เออ กับจีไอ้นี่กับทีโซนสภาพดีเจนหายใช่ไหม เออถ้าใครรู้เรื่อง ไอ จี Unit จาก วี เอส ของ Royal กับ Shadow เวลาถ้าฮาร์ปมันมีความสามารถ Legion แล้วเวลาจบเธอสภาพ Legion มันจะมันจะหายใช่ไหม ถ้าใครรู้บอกผมที สวัสดีครับ กดซับกดไลค์ให้กูด้วย